สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะ ที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้นะครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งนะครับ ตามต่อสูตรวิ่งบนนะครับ แม่นๆ เนาะ งวดที่แล้วเป็นยังไง สถิตินั้นของเรามีให้ดู มีให้เห็นนะครับ อ่ะ นี่นะครับ สถิติของเพิ่นนะครับเนาะ ผมก็จับให้ไปที่เลข 0 วิ่งบนตัวเดียวนะครับนะ วิ่ง 0 นะครับ ก็ไปที่หลักร้อยนะครับ จับคู่แล้วไม่มานะ ก็นะครับ ก็อย่างน้อยก็ถือว่าเลขวิ่งเฮามานะครับเนาะ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ข้อมูลหรือรายละเอียดกันนะครับนะ ก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนนะครับ ทางช่องนะครับ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แบ่งปันข้อมูลตัวเลขนะครับ ที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังนะครับ และสถิติเท่านั้นนะครับนะ เพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับนะ เพื่อนๆ นะครับ ส่วนนะครับ ใครที่อยากจะติดตามชุดสรุปนะครับเนาะ ก็ติดตามได้ฟรีนะครับ ไปที่ไลน์นะครับ พิมพ์แอดนำหน้านะครับ ก็พิมพ์ AT89 นะครับ เข้ากลุ่มฟรีๆ ติดตามตัวเลขชุดสรุปได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีทีมงานของเราส่งตัวเลขให้ท่านนะครับนะ ฟรีๆ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ไปติดตามกันนะครับ ที่นี่นะครับ เราไปเบิ่งวิ่งบนนะครับ มา ทีนี้ก็จะมี 2 สูตรนะครับ วิ่งบนเนี่ยมี 2 สูตรนะครับเพื่อนๆ นะ วิ่งบน 2 สูตรนะครับ อันนี้สูตรเก่านะครับเพื่อนๆ นะ สูตรเก่านะครับนะ อันเนี้ยสูตรเก่านะครับ เขียนตรงนี้นิดนึงนะครับนะ อันนี้เก่า เดี๋ยวเขียนคำว่าเก่านะครับนะ อันนี้ใหม่นะครับนะ จะเขียนคำว่าใหม่นะครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่และสูตรเก่านะครับนะ ถ้าไม่ชนนะครับ ไม่ชนนะ เหมือนอย่างตัวอย่างที่จะยกให้เป็นนี้ก็ครับ เนี่ย อย่างมันชนงวดนี้นะครับ มางวดแรกที่เริ่มเนี่ยกันเนี่ยนะครับนะ นะครับ เริ่มแรกกันเนี่ย ชนที่ 5 นะครับ เพราะวันก็ไปที่เลข 5 นะครับนะ สองสูตรชนกันแล้ว มันได้เลข 5 นะครับ นะครับ ส่วนนะครับ ต่อมานะครับ ไม่ชนนะครับนะ 74 นะครับ เข้าตัวเดียวนะครับ สูตรเก่าเนี่ยเข้านะครับ สูตรใหม่นี่ผิดนะครับ งวดแรกเนาะ ก็เข้าไปที่เลข 7 ตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้นะครับนะ ก็ผิดไปหนึ่งงวดนะครับ นะ ก็ถูกนะครับนะ นี่นะครับนะ ก็เบิ่งนะครับ เอาพี่น้องนะ เบิ่งเอานะครับนะว่า สองสูตรเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไง อันนี้เป็นสูตรใหม่ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับเอาสูตรมาต่อนะครับ สูตรเก่าได้เลข 9 สูตรใหม่ได้เลข0นะครับเพราะเราออก 907 มาที่ นะครับ นี่ ก็เข้าที่ เลข 9 และเลข 0 นะครับเพื่อนๆนะ ก็ถูกนะครับนี่อันนึงมาหลักร้อยอันนึงมาหลักสิบนะครับไปดูในส่วนของงวดต่อมานะครับถ้าชนกันลักษณะนี้นะครับนะจับไปเลยตัวเดียวนี่ก็เป็น0 0นะครับสูตรแรก สูตรเก่าได้เลข0สูตรใหม่ได้เลข0นะครับผลวันออก906นะครับตัวเลขที่ได้นี่ก็คือเลข0ตัวเดียวนะครับนี่ วงไว้ ตัวถูกนะครับ เบิ้งแล้วนะครับแล้วก็ สูตรใหม่จะผิดอยู่1งวดนะครับสูตรเก่าจะเดินต่อดีต่อเนื่องนะครับมาดูในงวดล่าสุดที่ผ่านมาของวันที่2นะครับมา66นะครับ สูตรเก่าได้เลข0นะครับสูตรไม่ได้เลขเก่านะพอออก019นะครับก็ เข้าทั้ง2สูตรเลยทีนี้ถ้าไม่ชนแบบนี้ก็จะเป็นคู่โต๊ะไปก็หาแค่ตัวมาเติมนะพี่น้องง่ายๆนะครับเป็นสูตร คำนวณง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมาก นะครับเพื่อนๆก็ดูกันนะครับเป็นแนวทางกันไปนะครับ ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณของเราเป็นยังไง2สูตรนี่นะครับนี่ นะครับ นี่คือสูตร B สูตรใหม่นะครับอันนี้คือใหม่ นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่างวดที่แล้วเนาะ9บวกนี่ก็ได้0นะผลออก9เอ้ยผลออก0นะครับ1 9นะครับนี่ ตัวเลขที่ได้ก็คือเลข0นะครับมาดูในส่วนของงวดนี้นะครับ0บวก1ก็จะได้1วิ่ง1นะครับในงวดของ2เอ้ยไม่ใช่2 16บวกนี่เนาะพี่น้องนะ <laughs> ต้องได้16นะครับ16 5 6 6นะครับสูตรเก่าได้เลข1นะครับไปเบิ่งกลับไปที่หน้าแรกนะครับนี่เพื่อนๆนะหน้าแรกของเรานะครับสูตรแรกนะครับได้เลข1นะครับนะไปดูในส่วนของสูตรที่2นะครับเพื่อนๆนะเลขวิ่งบนสูตรใหม่นะครับวิ่งบนนะครับ กดจะได้4ไปบวก ตัว บวก1นะครับคือหลัก10บนนะครับบวกด้วยเนาะ นะครับหลักหน่วยหมุนครั้งที่2แล้วก็บวก1คงที่นะครับ4ไปบวก1เป็น5นะครับ5ไปบวก0ก็ได้5 5บวก1ก็จะเป็น6นะ ก็จะได้6นะครับสูตรใหม่ของเรานะครับของวันที่16นะครับ 5 6 6 นะครับก็สิได้ 2 ตัวคือ 1 และ 6 นะครับ เราจะไล่ไฮไลท์ให้ชม จะได้เห็นสูตร 2 สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตร B คือสูตรใหม่สูตรเก่าคือได้เลข1นะครับเอากลับไปที่หน้าเดิมนะครับเพื่อนๆนะ กลับไปที่หน้าเดิมนะได้เลข 6 นะครับนะ ได้เลข 6 นะครับ นะครับ ของวันที่นะครับ 16 5นะครับ 6 6นะครับนี่คือสูตรใหม่นะครับใหม่และเก่าเจอกันแล้วทีนี้นะครับมันจะได้ ตัวเด่นนะครับเป็นตัวใดนะครับ ผมจะให้ไปที่1และ6นะครับ เพื่อนๆก็ หาตัวใส่นะครับนะ มาเบิ่งสิครับว่า16นี่เราจะเอาอย่างมาใส่ดี นะครับนะ156บ่ <laughs> นะครับนี่ผมให้เพื่อนหาตัวแปรมาใส่นะครับอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ ให้เลขวิ่งวันนี้ผมให้ไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับเลข6ผมให้ไปอยู่ที่หลักหน่วยจะมาตามที่ได้คิดไว้หรือเปล่านั้นนะครับก็สุดยากที่จะเดาได้เช่นกันนะครับนะ สุดยากที่จะเดาคือกันเด้ครับพี่น้องนะมันก็เป็นเรื่องเล่าของสูตรตัวเลขนะครับเนาะมีสูตรที่เข้าก็เข้าสูตรที่ไม่เข้าก็ หลุดไปก็หาสูตรใหม่มาแทนนะครับนะ ครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันนะครับมาผมขอฝาก ช่องทางติดตามกลุ่มนะครับนะที่กลุ่มไลน์นะครับไปติดตามชุดสรุปตัวเลขได้ฟรีที่ พิมพ์ไลน์นำหน้านะครับพิมพ์ แอดนำหน้าแล้วก็ AT89 นะครับติดตามชุดสรุปตัวเลขได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะก็เอาไปเป็นแนวทางกันให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆใครที่ดูก็ของงวดวันที่16นี้ก็ นะครับใน1กับ6เนาะเพื่อนๆก็หา x มาใส่เอาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะก็ฝากไว้เป็นแนวทางก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ